ใช่ใช่พูดดีน่ารัก เหลืออีก สองนาทีนะครับผมจะไปแล้วนะครับ พอละทุกคนกลัว สวัสดีครับทุกคน ก็ดูแลสุขภาพนะครับพักผ่อนเยอะๆนะฮะ ช่วงนี้ก็ ผมว่าทุกคนเครียดจากหลายๆเรื่องก็อยากให้ทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ เสพโซเชียลอย่างมีสตินะครับ ถ้ามัน toxic มากก็พักโซเชียลก่อน ดูตัวเอง นะ นะครับ เยอะทุกคนเลย สวัสดีครับพี่ต้อง พี่เคยดูไหม สวัสดีครับทุกคน แล้วเรื่องผีใครกลัวแล้วก็จะไป บ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้ว่างๆเรามาไลฟ์กันใหม่นะครับ แพ้อากาศด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้แพ้นะทำไมอ่ะเสียงที่จมูกปาก ไม่นะ